มันก็หยัง
สวัสดีครับมาพบกับแม่มะลิครัวบ้านๆนะครับมื้อนี้
นะ
มากินข้าวสวยนำกัน
ตัดมันเนาะ
ข้าวสวย ตำบักหุ่ง
น้องพิมพ์บ่กินข้าวเลยนี่
เอาตัดมัน
ลาบ ต้มครับแล้วกับปลา ข้าวปุ้น
เอาข้าวปุ้นมาละ หึ
ก็หยัง
ลาบ ขมๆต้มหวานๆ ขัวหนูมื้อเช้า มากินข้าว
เอา ไปเหี่ยวปะไปแม่พาไปเหี่ยวปะ
เบิ่งขากูไหมขากูบ่แทบเขาไหม
แซ่บบ่ล่ะเฮ้ย แม่คือขอบหัวคือยังหนาวคักหนาวเนี่ย งับเขา
ยับบ่ถึงค่า
ใบกอก
แนวคำข้าง
ต้นหยัง
ใบกอก
ไม่กอก
กอกฝรั่ง
ว่า
ไม่กอกบ้านเฮานะ
กอกอันนี้เนี่ยกอกกินกอกน้ำ
ทำไม
กอกฝรั่ง
บ่เมียนกอกฝรั่งกอกน้ำ
โอ้ลาบ แซ่บบ่
แซ่บ
มันแม่สิสดแต่มันติดคอฟ้าคน
เป็นไรนะมา
เอาใส่อันนี้เนาะเอาใส่สมซัวเนาะ
ตำหุ่งถึงมือ
ผู้ใดย่ายบ่
มาทางยายผมทางยาย
เอาไป
ย่ายบ่ ย่ายจะกินตำกุ้งเหรอ
ครับเดี๋ยว
กิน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 เอาไปให้ละ
ได้หันละ
กูเผ็ดละคำหนึ่ง
อีหล่าเอาหยังลูก น้องพิมพ์จะเอาหยังหึ กินกับยายโอ้ยเอายายยายกินกับยายเฮ็ดให้น้ำ
เฮ็ดหยัง
กินข้าวปุ้น บ่กินน้ำข่อยมันกินน้ำยาย
โอ้กินข้าวปุ้นใส่อันน้ำซั่ว
ดูดบ่แม่ดูดให้ บ่ทันได้กินข้าวเลย
ต้ม ต้มขม
ผมมีอยู่ แม่ป้อนเขาก็ปลา ปลาสมนะลูก
แต่ละไม่เคยจับ
ไปจับ
แล้วเฮ็ดหลายเฮ็ดแซ่บ
ทานทาน
กินบ่นี่นะ นะ
แล้วเฮ็ดหลายอยู่แม่ยาย
ทานทาน
โอ้มึงกินหนู มึงกินหนู
กินบ่
กินปะ
เอาหนูบ่ บ่ นี่บ่
อืม
นี่บ่ลูก
อืม
เดี๋ยวแม่เท่าไม่ให้
บ่อันบ่เหนียว
นี่เนาะ
แซ่บแซ่บแซ่บ
เอาเอา
ลงนั่งนี่แน่ละ
ลงนะ
มันคำข้างแม่
ลงนั่งไว้มันข้างข้างยายไว้ลูกเอ้า
เห็นไหม
เอาไว้
อ๋อ
ยายบ่ได้ เออ
นั่งกับแม่เขามา
นั่งลง
เอานั่งไว้
เอาไปทำข้างแม่เอาขึ้นไป
อ่ะพี่น้อง
นี่เอา
เฮ้ยมันบ่ฮ้อนดอก
เจ้าน้ำมันคือไงหลับเหรอ
ปิดตู้บ่ได้ปิดออกเงี้ยนบ่ได้
มันบ่ปิดตู้อีก
เงี้ยนไขบ่ได้
น้ำเฮียนพุ่นไป เฮียนย่ายไปไป
บอกเขาไปได้บ่
เร็ว เร็ว
ไปได้บ่บอกไม่ได้ เดี๋ยวว่าครับ รู้จะมันหายหลายเนาะ
อะไรก็มาพี่
ว่าไปกินอยู่ เอาจะไปเก็บแต่ไปปลูกได้ไหมไงอันนี้
บ่
เก็บตังค์ปลูกได้อยู่นะแม่
มันบ่มีหาก
ปลูกบ่ได้มันหากมันออก
ข้าวโพดบ่จ้า บ้า
กินอยู่บ่ข้าวโพด
กินแบบว่า
ข้าวโพดบ่
ไอ
กินอยู่บ่ข้าวโพดเอาอยู่บ่
ข้าวโพดบ่แม่
เอา
เจ้าเอาว่าหันน่ะไปแม่เรีย
เอาจำวันหนึ่ง
ข้าวโพด เอามัดหนึ่งยาย
มันจะแบบ
มัดจักบาท
20 บาท
20 บาทจ้า
ครับ
น่ากินข้าว
จ้า
เราสองบ่เออ ไว้เอียค่ะ เอาสองมัด
สองมัดเออ
มีสามถุง
มันได้เศร้า
มาละ20 บาท
สามถุง40
หนูบ่ต้องมาเฮ็ดหยังหรอกหนูกินว่าไป ไปหยังล่ะคุณยาย ฮะ เอาก็มาขายของเนาะมาบ่ได้บ่เดียวนี่
ถามดินบ่ได้บ่เตี้ย
เข้าไงแท้
ถามดินบ่ได้บ่ท่านแม่
โอ้ย
นั่งลงนี่ดิ ไปเอาเงินอยู่
ไอ้
อืม
ว่าหยังเพิ่นว่า
กินน้ำลง
ไอ้เนาะ
เว้าทายได้ปานนั้นหรือว่า
ถามดินบ่ได้บ่ท่านแม่
โอ้
เอาข่าวใจนั่นเหรอ อย่างพี่บ่กินข้าว
มาตำหงตัวนี่
อ้าวยังเขานะ
มา
กิน เพื่อนโทรทัศน์ก็มีเบิ่งพร้อม
แซ่บมั้ย แซ่บบ่
บ่เบิดลวด
แซ่บบ่
ไปอยู่น้ำไหวล่ะคือเหลียวเบิ่งแท้ฮะ
ไปอยู่กับยายบ่
ไปอยู่น้ำยายบ่ล่ะ
เออ
ฮะไปอยู่กับยายบ่
ไปบ่
ไปบ่
เออ
ยายยังบ่มีผู้หญิงอยู่นี่
เออ เหงาผู้ชายกับมิแต่ผู้ชายสิ
ใบเนี่ย
กับใบกอกนี่แหละ
ยอดมัน
ยอดใบกอกกอกน้ำ
กองน้ำบ่
เออ
กรอบฝรั่ง
ประกอกน้ำ
ตัวอันนี้
ก็ซับระบาดแล้วมัน นี่แหละยอดมัน
แต่ว่า
แซ่บแล้ว
ตัวมานี่
เออ
เดี๋ยว
หน้าพะเยน สวนบ่ค่อยเป็นหมากมันมีแต่จะเป็นดอกกับเป็นอันนี้
อืม
อืม
หน้าพะเยนศาสตร์นี่มันจังเป็นดอกมันจังได้ขายหมากมัน
อืม
พระเจ้าปลูกเอาหมากขาย พ่อใหญ่ซื้อมาหอดบ่ได้ผัก
อ่ะ
ได้จักกำน้อยๆนี่ล่ะ
อืม
เอาลืมให้เลย
เราลืมแล้วมันสิเบิดผักเบิดเลย เอาของพ่อไปลูก ผักมันสิเบิดเลยพุ่นน่ะ
ครับอันนี้สิ มันก็พวกยังไง
โอ้ยเหนียวโอ้ย
ใหญ่
ถ้าบ้านใดบุญ
ก็คือเจ้าซื้อหูว่าเขาสิซื้อแล้วเจ้ามาเลย
เจ้าก็ลอกขายไปทั่วน่ะ
เราจะเล็งมากเลย
เก่งมากกาขึ้นเหรอพี่
บ้านแห้ง
มันแห้งว่ะ
มันแห้งแม่นบ่
ก็ไม่หรอก
บ่แม่นหรอก
ต้องแป้ว
นี่แหละแถวใต้ขาวเนี่ย มันจะผูกตามมันยุ่น
อืม เอาคงบ่ใจตะกร้าเดียวเมื่อกี้มาจากบ้านแห้งหรอกแม่ เนาะ คงมาถึงเฮาหรอก
นั่งอยู่อู้ นั่งอยู่อู้ไปลูก
นั่งลงหันละนั่งลงหันละ นั่งอยู่อูนี่
แถวเส้นขาวแถวน้องคุณนี่ล่ะ
เดี๋ยวแม่อาบน้ำให้
น้องเท่านี่ล่ะ
บ่ตักน้ำ ตากแดดขึ้นแกหน่อยมัน
เอาคนเก่งไม่ได้หน่อยบ่เก่ง เนาะ
บัดมันเอาว่าไว้นี่มันคือบ่มากินบัดเราหยังไว้อยู่หุ่นคือกิน คนมิดแล้ว
มันตื่นเขาคั่ว
ไม่เกินเวลาไป
ได้จนบลากไปคือหัวป่าทู่มือ
มันลงใส่มันอันตกอยู่พื้น
หน้าตู้เย็นอ่ะ
หน้าตู้เย็น
อืม
เห็นไหมห้อยควนมันใจว่าแมว
คอยคิดว่าเออ มันหนักอยู่เด้ล่
มันคือหนักอยู่ตี
มมันสิพัดได้
เห็นมือนั่นอีบีมันลืมเมียนปลานั่นนะปลาโอปลานั่นไหม
อืมสบาย
ปลาบาน่ะมันลากไปผู้ยีแม่มาเหยียบถุงมันว่ามันเหยียบงูเต้นดองโดงดูไปขึ้น แล้วว่ามันแล้วเหยียบงู มันมาไหนตัวได้สามตัวมันลืมมาของตู้
เนี่ย
มาเหี่ยวตัวลงหันละ
หัวอยู่หั่น
ว้ายเพิ่นหันมันยังหัน
ลืมมาของตู้
กลับเข้าไปใกล้สายหน่อยอยู่ใส่บุ ให้แบบแบนหามาขึ้นบ่เห็น
เบิ่งหนังจะหอนเด้อ
ใช่ไหม
แบบ
แบนบ่
ไปเอามาให้แม่นะ เร็ว
มาหายายรีบอ่ะ
เปิดกันนี้หน่อย
บ่
ก็มาไหมลูก ไป
เปื่อยแล้ว นี่
ยังบ่ขาดเลย
ฮะ
ยำเนี่ย
อ่า
ไปซื้อจำหูบ่
แซ่บพี่น้อง
กลับมาห้อง
ปูหน้าเนี่ย
จัก
น้องวัด แกจำนะ
ว่ามึงถามอ้ายเอาโลดถามอ้ายก็เปลี่ยนเอาโลด
เนี่ย
เอาเอา
ผู้ใด
เอา เอา
นั่น
ยัง
อิหยังวะ
คือได้ใส่ได้ขออยู่
เร็ว เร็ว รับเร็ว
เอามันไปจังไงวะ มันคือกดไปจังสั่นหมดแล้ว มันบ่ออก
ค่ะ
มันค้าง มันค้าง ออกปะ
เออ
ข้าง
อืม มันเด็กหน่อยมันเล่นหลายมันเล่นข้างมันเล่นนี่ไปทั่วที่เลี้ยงข้าวเดียวเนาะ
ไม่ได้ยินเนื้อเบี้ย
ไปปะ
ปิดเครื่องเปิดไม่แล้ว
อืม
เพราะว่าทับเร็วๆเสียงเพลงขึ้น
ตายลูกไปไม่บอกกัน
ไป
ยังอ่ะ
มันค้าง
ย่ายหนาวครับ
ออกบ่ล่ะ
แล้วก็เลยขอมหัว
ข้าหนูครับ
ฮะ เอาเปิดให้แม่แล้ว มันโทรมาให้หยัง
นี่ก็ มาหาได้เลยเนี่ย
อืม
ก็มาหาไงเห็นหยัง
โอ้ยแบตมันสิเบิดแล้วเนาะ นี่ตัวนี้มัน เหยียบกระโหลกบ่ออก
น้ำน้ำน้ำ
แซ่บ
แบบ
ขนมจีนกับนี่
ปู
นี่อีปูปูไหน ปูดองปูดองหน้าปูหน้าดอง
ปูดอง
พ่อแม่ โอเคครับขอบคุณครับที่ติดตามแม่มะลิกินข้าว
เออเอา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 
เว้น
เอาหน่อยเอา
เขาบอกเลย
โอเคครับขอบคุณครับ
แม่น้อย